หัวข้อข่าวที่ 3 โรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหัก นำร่องสถานพยาบาล ตรวจเชื้อโควิด-19 เชิงรุกสู่ชุมชน รู้ผลเร็ว ตามที่กระทรวงสาธารณสุขได้พิจารณาแนวทางในการใช้ชุดทดสอบตรวจหาโควิด-19 แบบ Antigen Test Kit โดยได้อนุมัติข้อเสนอการใช้ Rapid Antigen Test สำหรับสถานการณ์ที่มีการติดเชื้อไวรัสโควิด-19 ในชุมชนวงกว้าง ซึ่งเป็นอีกแนวทางในการที่จะค้นหาผู้ติดเชื้อโควิด-19 เชิงรุก โดย Rapid Antigen Test ที่ผ่านการรับรองและขึ้นทะเบียนกับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรือ อย.ปัจจุบันได้ขึ้นทะเบียนแล้ว 24 ยี่ห้อ โดยอนุญาตให้ตรวจในสถานพยาบาลและหน่วยตรวจที่ได้รับการรับรองมาตรฐานการตรวจ RT-PCR ที่มีมากกว่า 300 แห่ง จะเป็นการตรวจคัดกรองเบื้องต้น เพื่อตรวจหาเชื้อไวรัส ก่อนเข้ากระบวนการตรวจชนิดยืนยันผลจากห้องปฏิบัติการ ใช้งานง่ายภายใน 10-30 นาทีรู้ผล ช่วยลดระยะเวลารอคอย และในระยะต่อไปจะอนุญาตให้ประชาชนตรวจเองที่บ้าน โดยจะมอบหมายให้คณะกรรมการโรคติดต่อ โดยจะมอบหมายให้คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดกำกับการดำเนินการตามแนวทางปฏิบัติต่อไปนั้นสำหรับสถานพยาบาลที่ผ่านการรับรองและได้รับอนุญาตจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข เมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม 2564 ให้มีการใช้ชุดตรวจ Rapid Antigen Test ปัจจุบันมีอยู่ทั้งสิ้น 337 แห่ง ทั้งภาครัฐและเอกชน ในกรุงเทพ ปริมณฑล และต่างจังหวัด แบ่งเป็นดังนี้ 1. ภาครัฐ ในกรุงเทพและปริมณฑลจำนวน 129 แห่ง ภาคเอกชน ในกรุงเทพและปริมณฑลจำนวน 79 แห่ง ภาคเอกชนในต่างจังหวัดจำนวน 51 แห่ง และภาครัฐในต่างจังหวัดจำนวน 157 แห่ง จึงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนที่มีความประสงค์เข้ารับการตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด-19 สามารถประสานรายละเอียดการดำเนินการดังกล่าว ได้จากโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหัก หมายเลขโทรศัพท์ 055 428 111 ได้ตลอดเวลา หรือสามารถตรวจสอบสถานพยาบาลที่ผ่านการรับรองและได้รับอนุญาตที่เว็บไซต์ของกระทรวงสาธารณสุข www.moph.go.th